เคยเป็นกันไหมครับเวลาเทรดแล้วรู้สึกเหมือนกำลังเดาสุ่มอยู่ตลอดเวลา วันนี้เราจะมาเปลี่ยนความรู้สึกนั้นกันครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่าจะเปลี่ยนการเทรดแบบเสี่ยงโชค ให้กลายเป็นกระบวนการที่มีระบบระเบียบและทำซ้ำได้ยังไง โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ต้นตอของปัญหากันก่อนเลยดีกว่า ปัญหาที่เทรดเดอร์หลายๆ คนน่าจะเคยเจอกันมา ประโยคนี้ผมว่าน่าจะโดนใจใครหลายคนเลยนะครับ คือเปิดกราฟมาเห็นราคามันขยับขยับหน่อย ก็กดเข้าออเดอร์ไปเลย มันเป็น feeling แบบว่าเรากำลังเดาทาง ซึ่งไอความรู้สึกแบบนี้เนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความไม่สม่ำเสมอ แล้วในระยะยาวเนี่ยมันจะค่อยๆ กัดกินทั้งความมั่นใจ แล้วก็เงินทุนของเราไปทีละนิดๆครับ คำถามก็คือ แล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ เอาจริงๆนะครับ ปัญหานี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเราไม่รู้จักเทคนิคหรือไม่รู้จัก indicator อะไรเลยก็ได้นะ แต่บางทีอาจจะเป็นเพราะเราขาดสิ่งที่สำคัญกว่านั้นไป นั่นก็คือโครงสร้างในการตัดสินใจครับ และนั่นแหละครับที่นำเรามาสู่ทางออกของเรื่องนี้ สิ่งที่ใช้แยกเทรดเดอร์มืออาชีพออกจากมือสมัครเล่นเลยก็คือ การมีกระบวนการที่เป็นระบบครับ คำว่ากระบวนการที่เป็นระบบเนี่ยพูดง่ายๆก็คือแผนผังการตัดสินใจทีละสเต็ปครับ มันเป็นเหมือนเกราะป้องกันชั้นดีเลย ที่จะช่วยกันเราออกจากอารมณ์ความรู้สึกและการเดาสุ่มทำให้ทุกการตัดสินใจของเรามันมีเหตุผลมารองรับ ไม่ใช่การทำตามสัญชาตญาณไปเรื่อยเปื่อย และนี่เลยครับ เครื่องมือที่เราจะใช้กันในวันนี้ Trading Flowchart ซึ่งต้องบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีสวยๆนะครับ แต่มันเป็นเครื่องมือที่ผ่านการพิสูจน์ในสนามรบของตลาดจริง ๆ มาแล้วถึง สิบสาม ปี รับรองได้เลยว่ามันใช้ได้จริง แล้วก็ทรงพลังมาก เอาละครับ งั้นเรามาเจาะลึก ห้า สเต็ปสำคัญของแผนผังนี้ไปพร้อมๆกันเลย สเต็ปแรกสุดเลยครับ พอเปิดกราฟขึ้นมาปุ๊บคำถามแรกที่ต้องตอบให้ได้เลยก็คือ ตอนนี้ตลาดมันมีทิศทางเป็นยังไงกันแน่ เป็นขาขึ้น ขาลง หรือว่าวิ่งออกข้างๆ เป็น sideway หรือถ้ามองแล้วมันแบบดูไม่ออกเลยจริงๆ เราก็ต้องซื่อสัตย์กับสิ่งที่เห็นตรงหน้าครับ และนี่คือกฎเหล็กข้อแรกที่สำคัญที่สุดเลยครับ ถ้าเรามองแนวโน้มไม่ออก ไม่แน่ใจคำตอบมีคำเดียวเท่านั้นครับ คือหยุด ไม่ต้องพยายามเข้าไปเทรดจำไว้ง่ายๆเลยว่าความอดทนเนี่ยคือเครื่องมือชิ้นแรกของเทรดเดอร์มืออาชีพ ถ้าตลาดยังไม่ได้บอกทิศทางที่ชัดเจน ก็อย่าพยายามไปเดาใจตลาดครับ โอเค พอเรารู้ทิศทางของตลาดแล้ว สเต็ปต่อไปก็คือ แล้วเราจะเข้าไปตรงไหนดีล่ะ ที่จะสมเหตุสมผลแล้วก็ได้เปรียบที่สุด ถ้าเป็นขาขึ้น เราก็จะรอเข้าซื้อตรงแนวรับสำคัญสำคัญ แต่ถ้าเป็นขาลง เราก็จะรอหาจังหวะขายตรงแนวต้าน นี่คือการเทรดตามน้ำครับ ไม่ใช่การไปยืนขวางกระแสหลัก แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ ถ้าเรามองหาแนวรับหรือแนวต้านสวยๆไม่เจอ หรือว่าราคามันไม่ยอมลงมาถึงจุดที่เราวางแผนไว้ก็ไม่ต้องไปฝืนเข้าเทรดครับคำตอบก็ยังเป็นคำเดิมคือหยุด หลักการสำคัญก็คือ อย่าวิ่งไล่ตามราคาครับ แต่จงปล่อยให้ราคาเข้ามาหาจุดที่เราวางแผนไว้เอง เอาละครับ ตอนนี้เรามีทิศทางแล้วมีจุดเข้าในใจแล้ว แต่แค่นั้นยังไม่พอครับ ขั้นตอนนี้คือการหาตัวช่วยยืนยัน เราต้องตรวจสอบดูว่ามีสัญญาณอื่นๆ มาสนับสนุนความคิดของเราด้วยหรือเปล่า เพื่อเพิ่มความน่าเป็นไปได้ให้กับเทรดของเรานั่นเอง ใน step นี้นะครับให้เราสวมวิญญาณเป็นนักสืบเลย ลองถามตัวเองดูว่าไอ้แท่งเทียนเนี่ยมันกำลังเล่าเรื่องอะไรให้เราฟัง มันสนับสนุนไอเดียของเราไหม แล้ว volume ล่ะ อยู่ฝั่งเราหรืออยู่ตรงข้าม indicator คู่ใจของเรามันตะโกนว่าลุยเลย หรือแค่กระซิบเตือนว่าระวังหน่อย และที่สำคัญที่สุดเลย ไอเดียนี้มันขัดกับภาพใหญ่ใน time frame ที่สูงขึ้นไปหรือเปล่า ถ้าคำตอบของคำถามพวกนี้มันมีคำว่าไม่ หรือเอ๊ะไม่แน่ใจแฮะโผล่มาแม้แต่ข้อเดียวนะครับ ทางออกที่ดีที่สุดก็คือ ใช่แล้วครับ หยุด การเทรดที่ดีมันต้องมีเหตุผลหลายหลายอย่างมาสนับสนุน ไม่ใช่แค่เหตุผลเดียว ยิ่งมีตัวยืนยันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นครับ มาถึง step ที่ผมบอกเลยว่าสำคัญมากๆ นั่นก็คือเรื่องเงินเงินทองทองของเรานี่แหละครับ ต่อให้แผนการเทรดจะดูดีแค่ไหน แต่ถ้าจัดการความเสี่ยงไม่เป็น ต่อให้เทรดถูกทางก็ยังเจ๊งได้อยู่ดี นี่คือขั้นตอนที่แยกผู้รอดออกจากผู้ที่ล้างพอร์ตเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้เราต้องตอบคำถามเหล่านี้ให้เคลียร์ก่อนครับ จุดตัดขาดทุนหรือ stop loss เนี่ยอยู่ตรงไหน จุดทำกำไรหรือ take profit อยู่ที่ใด และที่สำคัญสุดๆเลยก็คือ risk ต่อ reward ratio หรือพูดง่ายๆว่าผลตอบแทนที่คาดหวังมันคุ้มค่ากับความเสี่ยงที่เรากำลังจะเอาเข้าไปแลกหรือเปล่า แล้วขนาด lot size ที่เราจะเปิดเหมาะสมกับขนาดพอร์ตของเราแล้วหรือยัง และนี่ก็คือจุดหยุดที่ สี่ ของเราครับ ถ้าคำนวณออกมาแล้วพบว่าผลตอบแทนที่อาจจะได้มา มันไม่คุ้มกับความเสี่ยงที่จะเสียไป ก็ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะต้องเข้าไปเทรดนั้น ปล่อยผ่านไปหาโอกาสที่ดีกว่าครับ ตลาดไม่ได้หนีไปไหน มาถึงด่านสุดท้ายแล้วครับ ก่อนที่จะกดส่งคำสั่ง ด่านนี้ไม่ได้เกี่ยวกับกราฟเลย แต่เกี่ยวกับตัวเราเองล้วนๆ เราต้องถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์เลยว่า ตอนนี้เราอยู่ในสภาพอารมณ์ที่พร้อมจะทำตามแผนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ถ้าเรารู้ตัวเลยว่า เออ ตอนนี้กำลังหัวร้อนจากการขาดทุนครั้งก่อน หรือรู้สึกโลภอยากเอาคืนสุดๆ หรือรู้สึกกลัวจนเกินไปคำตอบสุดท้ายก็ยังเหมือนเดิมครับ คือหยุด เพราะอารมณ์เนี่ยแหละคือศัตรูตัวฉกาจของการเทรดตามระบบเลย การกดเข้าเทรดในขณะที่อารมณ์ไม่ปกติ ก็เหมือนกับการยื่นเงินให้ตลาดไปฟรีๆครับ จะเห็นเลยนะครับว่าทุกขั้นตอนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีจุดร่วมกันอย่างหนึ่งอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือพลังในการหยุด และนี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุดของระบบนี้เลยครับ ประโยคนี้คือบทสรุปของปรัชญานี้เลยครับ การเทรดที่ดีเนี่ยไม่ได้วัดกันที่จำนวนครั้งที่เทรดนะครับ แต่วัดกันที่คุณภาพของการเทรดแต่ละครั้ง ซึ่งก็หมายถึงการเทรดเฉพาะในจังหวะที่มันผ่านทุกเงื่อนไขของระบบเท่านั้น มืออาชีพเขากล้าที่จะหยุด กล้าที่จะไม่เทรด เพราะพวกเขารู้ว่าการปกป้องเงินทุนมันสำคัญกว่าการหาโอกาสอยู่เสมอ ดังนั้นสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำตามกฎเป็นข้อๆนะครับ แต่มันคือการที่ระบบนี้จะเข้ามาเปลี่ยนวิธีที่เรามองตลาดไปโดยสิ้นเชิงเลย
มันคือความแตกต่างกันลิบลับเลยครับ ระหว่างการวิ่งอย่างไร้จุดหมายในเขาวงกตกับการค่อยๆ เดินตามแผนที่ไปสู่จุดหมายที่ชัดเจน จากเดิมที่เทรดตามอารมณ์ไล่ตามราคาเพราะกลัวตกรถ ผลลัพธ์มันก็ขึ้นขึ้นลงลงๆแต่พอเปลี่ยนมาใช้ระบบ เราจะรู้จักรอคอยจังหวะที่ใช่เท่านั้น เพราะเรารู้ว่าตลาดเปิดทุกวัน โอกาสดีๆ มีมาเสมอ เป้าหมายของเราจึงเปลี่ยนไปเป็นการสร้างความสม่ำเสมอในระยะยาวครับ
สุดท้ายนี้ครับ ลองเปลี่ยนคำถามที่เราถามตัวเองในทุกๆเช้าดูนะครับ แทนที่จะถามว่าวันนี้มีโอกาสเทรดตรงไหนบ้าง ให้ลองเปลี่ยนเป็น วันนี้มีจังหวะไหนที่ผ่านเงื่อนไขของระบบแล้วหรือยัง การเปลี่ยนคำถามเพียงเล็กน้อยนี่แหละครับ ที่จะเปลี่ยนกระบวนการตัดสินใจ และผลลัพธ์การเทรดทั้งหมดของเราไปตลอดกาล